ซ้าย เจ้าหัวตาขี่ม้าพระขันตะปาเป็นผู้ฮับ
ครับ
อืม แล้วพอดี เอามาเชียงไว้น้ำเนาะ
อืม
เกลือกับน้ำมันบ่ถือกันอยู่แล้ว เออเอาไปเชียงมันก็เปื่อยเนาะเกลือนะ
<laughs> ละลาย
เออมันละลาย
ครับ
เออ แล้วหลังจากนั้นเราก็โอ้เหม็นป่านี้วะ
อืม
พากันซะเจ้าหัวตากับขันตะปานะ
อืม
กันเห็นปลาดุกแล้วให้สุกมาหากูหลวงตานะเนาะ
อืม ครับ
เออกันเห็นปลาคอกูอีรอมาหามึง
อืม
เมื่อนี้เจ้าขันตะปานี้ก็ เห็นปลาดุกสุกมาหาเจ้าตะวันตาก็จับบ่ได้เนาะมันมึนเห็นสไลด์ปลาขันตะปา ฝ่ามือนะเป่าขมับเลย อ่า ตบแล้วเงียงมันเสียบเนาะมันไล่ขึ้นชิบะห้ามอ่ะ นี่ชิบะห้าเอาไม้มาห้ามเอากูห้ามสไลด์ผู้เดียวนึงอ่ะ
อืม
อ่ามึงก็มาเว้าอยู่นี่ชิบไปมันเจ็บเนาะ
ครับ
ขึ้นไปจอมภูตัวนั้นแหละ
อ๋อ
งัดบักหินลงมาจึงได้เอิ้นว่าบักหินคันตะปาเขาซื้อมือนี้นะ
ฮิ อ๋อบงนั้นนะนะโอ้ข้างทางนะครับตอนนี้นะ
อืม เออ เออก็ให้ลองตาวิ่ง ที่มาขางเจ็บขางปวดร้อนว่าโง่ทอกโง่ทนบักหินจึงลงไปย่างเปิดสอบวัด <laughs> บ่ได้ห้ามเลยเออ
<laughs> มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าครับ
เออ